สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 1 กันยายน 2568 ครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้หลับสับครับผมเนาะ คลิปนี้ครับ มีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขมีที่มาจากสงขลาครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ น้องกำแพง
ค่ะ
ทำอะไร
กินขนม
คืออ้วน
สวัสดีค่ะ
คืออ้วนแท้
อ๋อ
จำหม่ำอยู่
อ้วนพี่ดีงามตัว คนที่เป็นเจข้างหน้ามันก็ต้องอ้วนต้องงามคือพี่ตัว
<laughs> งึดหลายอีวึง
มันมาจอยแห่งสิมาจอยแห่งแกงแดงแกงแดงเดี๋ยวนี้
ถามสิ ถามสิ
ฮะ
งวดนี้ชอบตัวไหนงวดนี้เลข
มา9449นี่แหละ
4994
แม่น49กับ59
อ๋อครับ
ได้เมื่อคืนนี้ฝันเห็นเด็กเก้าแดงจึงครึ่งอยู่แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นเก้าหยังเห็นแต่เก้าตัวเดียว
นี่ครับ วิ่งก้าวไปเลยทางนั้นน่ะ
เก้าบน
ล่างพร้อมบนยังไงดอก
แม่ค้าเพิ่นให้มา
มัน สัญจรเลขนะ
ฮู้อยู่เพิ่นว่าอั่นเก้ามาบนล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าส่วนสองมาล่างล้านเปอร์เซ็นต์เลขเพิ่นวิ่งบ่เคยพลาดเดะล่ะ
ไม่ขาดเลย
แม่ค้า
ขายใคร
แม่ค้าตลาด
ตลาด
นัด
นั่นนัดเต
เพิ่นให้มาเข้าทุกงวดเดะ
เลขวิ่งบ่
บ่บ่เออเลขวิ่งนั่นน่ะ
บนวิ่งเก้าล่างวิ่ง
สอง
สอง
แม่น
อ๋อ
บนวิ่งเก้าเพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์คือฟันธงทุกงวด
นี่ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพา FC ทางช่อง มาย้ำนะครับ เลขของพี่ต่ายอรับแปลดีกว่าครับผมเนาะเลขล็อกวงในครับงวดที่แล้วครับ865 เข้าตรงๆนะครับ865 เข้าตรงๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ งวดนี้ เลขล็อกวงในของพี่ต่ายอรับแปลครับ บนเด่นที่ 8 ครับ 804 805 806 ครับ ล่างเด่นที่ 5 กับ 6 ครับ 6226 เม็ดเดียวนะครับ 6226 เม็ดเดียวนะครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอรับแปลครับผม แต่ว่าคลิปนี้จะเป็น เลขมีที่มาจากสงขลานะครับ ดูด่วนๆนะครับ ตอนนี้กประมาณ5 โมงกว่าแล้วครับผมเนาะ5 โมงเช้าแล้ว ดูด่วนๆนะครับ เลขมีที่มาจากสงขลา ของ เจ้าของเลขวิ่งสงขลาเพิ่นโทรมาหาครับเนาะเพิ่นว่าพหัส เลขชุดนี้นะ งวดที่แล้วนะ เขาเข้าบนนะ65 ตรงๆนะ ฝาก FC ด้วยเพราะว่างวดนี้เขาให้มาบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะ บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องไปดูเลขมีที่มาจากสงขลาครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องมาดูเลขวิ่งสงขลาก่อนดีกว่าครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลางวดนี้ให้มาครับ บนเด่นที่9ครับล่างเด่นที่7นะครับ ชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ394ครับ3994แล้วก็34นะครับเน้นที่394แล้วก็94นะครับล่างครับ7179ครับล่างครับ7179นะครับส่วนเลขลับสงขลานะครับเลขลับสงขลานี่ครับ บนครับเด่นที่7กับ0ครับ970 930ครับ7030ครับล่างครับ เด่นที่1กับ2ครับ14 1 14 24ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะของเลขลับสงขลาครับแต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะเป็นเลขมีที่มาจากสงขลาครับเพิ่นว่างวดที่แล้วนี่เลขชุดนี้เข้าบนตรงๆ65ครับผมเนาะแล้วก็มาดูของแม่สระบุรีดีกว่ามา เน้นย้ำเน้นย้ำแม่สระบุรีนะครับ86บนนะครับ986 6886ครับล่างครับเด่นที่4ครับ2442นะครับส่วนเลขล็อกวงในครับเลขล็อกวงในของพี่ต่ายอและแปลนะครับ เลขล็อกวงในมาเน้นย้ำก่อนเลขออกดีกว่าครับงวดที่แล้วให้มานะครับเลขล็อกวงในครับบนเด่นที่8ครับ865 866 867ครับเข้าที่865ตรงๆนะครับงวดนี้นะครับเลขล็อกวงในครับบนครับเด่นที่8ครับ804 805 806ครับล่างครับ2662ครับล่างครับ2662นะครับแม่ครับผมมาดูเลขมีที่มาจากสงขลาดีกว่าครับเลขมีที่มาจากสงขลาครับเลขมีที่มาเลขมีที่มาครับจากสงขลาครับเลขมีที่มาจากสงขลานะครับบนครับ เด่นที่ 9 ครับ 91 เม็ดเดียวนะครับ บนครับเด่นที่ 9 ครับ ให้มา 91 เม็ดเดียวนะครับ ส่วนล่างครับล่างครับ ให้ 1 ครับ ล่างให้ 1 นะครับ จับคู่ให้เม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ก็คือครับ 12 ครับ นี่ครับ ล่าง 12 บน 91 นะครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม เลขมีที่มาจากสงขลาครับ บนเด่นที่ 9 ครับ 91 เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่ 1 ครับ 12 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะอย่าลืมนะครับ นี่ครับ กลับด้วยเด้อครับผมเนาะ 12 21 91 19 แล้วก็เน้นล่างครับผมเนาะกันบนครับ เน้นบนกันล่างนะครับกับตามนี้ครับผม เพราะว่าเลขมีแค่บนคู่เดียวล่างคู่เดียวเองครับผมเนาะมีแค่2คู่เองครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์เด้อครับผมเนาะคลิปนี้ครับสวัสดีครับ